คุณผู้ชมลงใต้ไปที่สงขลากันบ้างมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ที่สงขลาเนี่ยเขามีการชุมนุมนะฮะปกป้องสถาบันกลุ่มคนเสื้อเหลืองก็ออกมาแต่ว่าที่เขาพูดถึงเนี่ยนะฮะด้านหลังเนี่ยเขาบอกธงชาติเนี่ยมันไม่ใช่ธงชาติไทยนะ
ค่ะ อืม อ้าว
นะฮะก็เลยมีการพูดถึงว่าเอ๊ะจงใจหรือไม่จงใจอย่างไรนะครับวันนี้มีคำชี้แจงออกมาแล้วนะครับว่าเขาไม่มีเจตนาใดๆแอบแฝงแต่ที่ผิดเนี่ยมันผิดจากร้านทำป้ายไวนิล
ค่ะ อืม
ระบายสีผิด
ค่ะ
สั่งให้ระบายสีธงชาติไทยได้ออกมาแบบนี้คุณผู้ชม
เป็นธงชาติคอสตาริกาไป
นะฮะ จริงๆต้องแดงนะ
อ่า
แต่ปรากฏว่า <laughs> พอออกมาเป็นแบบนี้ตอนแรกๆเนี่ยนะฮะเพจใน Facebook เนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะนี่มันธงชาติประเทศคอสตาริกานี่แต่ทำไมชาวอำเภอบางกล่ำที่สงขลาเนี่ยนะฮะออกมาร่วมชุมนุมกันเนี่ยมาแสดงจุดยืนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะทำไมใช้สีนี้
อ่า
เห็นบอกว่าตอนแรกๆนะมีนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์นะเขาก็โพสต์นะครับบอกว่าที่เอาธงชาติคอสตาริกามาเนี่ยก็พยายามนักวิชาการพยายามหาเหตุผลให้
อธิบายให้อีก
บอกว่าคอสตาเป็นประเทศประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่เคยมีการทำรัฐประหารทำให้คอสตาริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเมือง
ค่ะ อ่า
จุดสำคัญก็คือเป็นประเทศที่ไม่มีทหารแล้วก็ไม่มีกองทัพเข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ให้ความรู้มานะฮะผู้สื่อข่าวเลยไปถามดูว่าจริงไหมท่านเปรียบตั้งใจจะโยงไปถึงคอสตาริกาจริงไหม
อ๋อ ค่ะ ไปถามแล้วไม่ใช่นะคะคนที่ให้คำตอบก็คือ
ครับ
คุณสุรัตน์ลายจันทร์ในอำเภอบางกล่ำนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยไปถามในพื้นที่เขาบอกว่าไม่อยากจะให้รายละเอียดอะไรเรื่องนี้เลยเพราะว่าชี้แจงไปทางจังหวัดแล้วนะคะแล้วก็ได้รับรายงานว่าเรื่องนี้เกิดจากความผิดพลาดของร้านไวนิลที่ออกแบบธงชาติแล้วก็ใช้สีผิดโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าสั่งด่วนไงงานมันเป็นงานด่วนนะคะยืนยันว่าไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือว่าจงใจที่จะทำให้ธงชาติอะไรเปลี่ยนเป็นธงชาติของประเทศอื่นหรือว่าจะแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้นแล้วชาวบ้านที่มาเนี่ยก็มาด้วยใจไม่ได้เกณฑ์กันมาไม่ได้มีเงินให้อะไรให้นะคะแล้วเรื่องธงชาติเนี่ยวันนั้นก็ไม่มีใครสังเกตว่ามันไม่ใช่ธงชาติไทย
โอ้โห นั่นน่ะสิฮะแต่เนี่ยพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาไงเพราะว่าคุณออกมาเนี่ยนะด้วยความปกป้องรักชาติเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
โอ้โหสีผิดเนี่ยเลยโดนจับจ้องเลยสีธงชาติผิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับคุณจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาเนี่ยนะฮะบอกว่าได้รับหนังสือชี้แจงจากทางนายอำเภอและแกนนำชาวบ้านที่จัดกิจกรรมในวันนั้นละนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 25 ตุลาคมนะฮะที่ผ่านมา เห็นบอกว่าผู้ว่าบอกว่าทุกคนเนี่ยเสียใจแล้วก็ขอโทษกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นความจริงเนี่ยทุกคนเนี่ยนะฮะบอกว่าไม่มีเจตนาแอบแฝงในการออกมาปกป้องในต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกชี้แจงมาถึงผู้ว่าเนี่ยบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดจากร้านไวนิลที่ทำแผ่นป้ายนี้ขึ้นมา
ค่ะ ก็ชี้แจงให้เข้าใจตรงกันนะคะการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ